ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของสุดยอดโปรเจกต์ที่แบบว่าน่าจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นบทเรียนราคาแพงของการทำงานเป็นทีมไปซะอย่างนั้น
ใช่เลยครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนการรวมตัวของ ซี อี โอ จาก สิบแปด บริษัทชั้นนำเลย
โอ้โห
ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือ โค่นล้มบริษัทที่ผูกขาดตลาดอย่างตั๋งโต๊ะ คือดูเผินๆแล้วเนี่ย นี่มัน Dream Team ชัดๆเลย ไม่มีใครต้านอยู่แน่นอน
ฟังดูมีอุดมการณ์แรงกล้ามากเลยเนาะ
ภาพนอกมันคืออย่างนั้นเลยครับ คือการรวมพลังเพื่อความถูกต้อง แต่เอ่อเบื้องหลังภาพสวยๆของการจับมือกันครั้งนี้เนี่ย มันมีรอยร้าวที่รอวันแตกอยู่เต็มไปหมดเลยครับ
น่าสนใจแล้วสิคะ
ในการคุยกันวันนี้เราจะมาดูกันว่าอะไรเกิดขึ้นเมื่อ ซี อี โอ ทั้ง สิบแปด คนต้องมานั่งในห้องเดียวกัน เป้าหมายร่วมกันต้องมาปะทะกับอีโก้ ผลประโยชน์ส่วนตัว และก็ความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน
งั้นเราเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของ Dream Team นี้กันเลยดีกว่าค่ะ ทุกอย่างมันเริ่มจากคนคนเดียวคือโจโฉใช่ไหมคะ ที่ตอนนั้นเพิ่งจะลอบสังหารตั๋งโต๊ะแล้วพลาด
ใช่ครับ ต้องหนีหัวซุกหัวซุนเลย ซึ่งถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงหนีไปซ่อนตัวเงียบๆแล้ว
แต่โจโฉไม่ใช่คนทั่วไป
ไม่เลยครับ เขาทำตรงกันข้ามเลย แทนที่จะซ่อนตัว เขากลับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส คือขายทรัพย์สินทุกอย่างที่มี แล้วเอาเงินทั้งหมดมาระดมพลเลย ประกาศตัวเป็นศัตรูกับตั๋งโต๊ะอย่างเปิดเผย
เหมือนทำไวรัลแคมเปญในยุคนี้เลยนะคะ สร้างกระแสให้ทุกคนเห็นว่ามีคนกล้าลุกขึ้นสู้แล้ว
เป๊ะเลยครับ แล้วมันก็ได้ผลอย่างมหาศาลเพราะเขาไม่ได้ทำคนเดียว เขาไปจับมือกับผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในตอนนั้นอย่างอ้วนเสี้ยว
อ๋อ คนที่มีทั้งบารมีและ connection
ถูกต้องครับ พอสองคนนี้ร่วมมือกัน มันเลยเกิดเป็นปรากฏการณ์ ดึงดูดให้ขุนศึกอีก สิบหก หัวเมืองมาร่วมด้วย จนกลายเป็นกองทัพพันธมิตรที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน
แล้วภาพจำก็คือพิธีกรีดเลือดสาบานที่ดูยิ่งใหญ่แล้วก็เต็มไปด้วยความหวังมากๆอ้วนเสี้ยวในฐานะผู้นำก็ตั้งกฎเหล็กเลยว่า ผู้ใดมีความชอบก็จะปูนบำเหน็จ
ครับ บนกระดาษมันสมบูรณ์แบบมาก มันคือ mission statement ที่สวยหรู เหมือนที่แปะไว้ในห้องประชุมบริษัทเลย
ฟังดูโปร่งใส ยึดตามผลงานล้วนๆ
แต่คือหมึกที่ใช้เขียนคำสาบานยังไม่ทันแห้งดีเลยครับ ปัญหาแรกก็เกิดขึ้นทันทีหลังจบพิธีเลย
อ้าว เกิดอะไรขึ้นคะ การตัดสินใจแรกของผู้นำคนใหม่คืออะไร
การตัดสินใจแรกของอ้วนเสี้ยว คือการแต่งตั้งตำแหน่งที่สำคัญที่สุดตำแหน่งหนึ่ง เอ่อ เจ้ากรมพลาธิการครับ
ก็คือฝ่ายดูแลเรื่องเสบียงอาหารทั้งหมด เป็นเส้นเลือดใหญ่ของกองทัพเลย
ใช่ครับ แล้วเขาก็แต่งตั้งอ้วนสุด น้องชายแท้ๆของตัวเองให้มารับตำแหน่งนี้
โอ้โห เปิดมาก็ใช้ระบบครอบครัวเลยเหรอคะ แบบนี้คนอื่นจะคิดยังไง
เสียงซุบซิบมาทันทีเลยครับ ว่าแล้วเชียว ต้องเอาญาติพี่น้องมาก่อน ที่สำคัญคือ คือพี่น้องคู่นี้อ้วนเสี้ยวกับอ้วนสุด เขาไม่ได้รักกันกลมเกลียวขนาดนั้นนะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ เป็นคู่แข่งทางการเมืองกันมาตลอด การแต่งตั้งครั้งนี้มันเลยเหมือนอ้วนเสี้ยวกำลังพยายามดึงคู่แข่งมาอยู่ในตำแหน่งที่เขาคิดว่าจะควบคุมได้ แต่ดันเป็นตำแหน่งที่กุมชะตาชีวิตของทั้งกองทัพไว้ในมือ
กลายเป็นว่าการตัดสินใจแรกก็สั่นคลอนความเชื่อมั่นของทีมซะแล้ว แล้วนอกจากเรื่องนี้มีปัญหาอื่นอีกไหมคะ
มีสิครับ ปัญหาคลาสสิกตลอดกาลของการรวมคนเก่งๆ ไว้ด้วยกัน
อีโก้
ใช่เลยครับ อีโก้ เมื่ออ้วนเสี้ยววางแผนการรบ เขาเลือกซุนเกียน ฉายาพยัคฆ์แห่งกังตัง ซึ่งเก่งมาก ให้เป็นทัพหน้าไปบุกด่านกิสุยกวน
ซึ่งก็ดูเป็นการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลนะคะ เลือกคนที่เก่งที่สุดไปทำงานที่ยากที่สุด
ถูกต้องครับ แต่ปัญหาก็คือไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วย โดยเฉพาะขุนศึกอีกคนชื่อ เปาตง
เขาเป็นใครคะ
เขาก็เป็นหนึ่งใน สิบแปด หัวเมืองนี่แหละครับ แต่เขารู้สึกอิจฉา ไม่อยากให้ซุนเกียนได้ความดีความชอบไปคนเดียว ในหัวของเปาตงตอนนั้น คือเขาไม่ได้คิดถึงชัยชนะของส่วนรวมเลย
คิดแต่เรื่องของตัวเอง
เสียงทั้งหมดจะเป็นของฉันคนเดียว
นี่คืออาการของคนในทีมที่อยากเด่นอยากได้หน้า นี่อันตรายมากเลยนะ แล้วเขาทำยังไงต่อคะ
เขาทำในสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในระบบการรบครับ คือการฝ่าฝืนคำสั่ง เขาแอบยกทัพ สามพัน นายของตัวเอง ลอบไปโจมตีด่านตัดหน้าซุนเกียน โดยไม่บอกใครเลย
โห
นี่คือปัญหาข้อที่สองชัดๆเลย คือเมื่อคนในทีมสนใจแต่ผลงานส่วนตัวมากกว่าความสำเร็จของโปรเจกต์ใหญ่ ทีมเวิร์กก็พังทันทีครับ
ในขณะที่ฝั่งพันธมิตรกำลังวุ่นวายกับการเมืองภายใน แล้วก็อีโก้แบบนี้ แล้วฝั่งของศัตรูอย่างตั๋งโต๊ะล่ะคะ พวกเขารับมือกับสถานการณ์นี้ยังไง ประมาทหรือเปล่า
นี่คือจุดที่น่าสนใจมากครับ ในขณะที่ฝั่งธรรมะกำลังแตกแยกกันเอง ฝั่งทรราชกลับมีระบบมากกว่า ลิโป้ลูกบุญธรรมของตั๋งโต๊ะอาจจะดูถูกว่าเป็นแค่ฝูงนกกระจอก
ค่ะ
แต่แม่ทัพที่คุมด่านอย่างฮัวหยง เขาไม่ประมาทเลยแม้จะน้อย เขามองสถานการณ์ออก แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือเต็มที่
แสดงว่าฝั่งตั๋งโต๊ะมีวินัยมากกว่างั้นสิคะ
มีสายการบังคับบัญชาที่ชัดเจนกว่าในตอนนั้นครับ แล้วผลลัพธ์ของการที่เปาตงแหกคอกไปบุกเอง
เดาว่าไม่สวยแน่
เละเทะเลยครับ การรบจบลงในเวลาไม่นาน เปาตงถูกฮัวหยงสังหารอย่างง่ายดาย แต่ที่โหดกว่านั้นคือฮัวหยงตัดศีรษะของเปาตงส่งไปให้ตั๋งโต๊ะที่เมืองหลวง
ๆ โหดมาก
เหมือนเป็นการส่งข้อความเย้ยหยันกลับไปที่ค่ายพันธมิตรว่านี่คือผลของความไม่วินัยของพวกแก มันเป็นการตอกย้ำความล้มเหลวตั้งแต่ศึกแรกเลย
เป็นการสูญเสียที่เกิดจากความผิดพลาดของตัวเองล้วนๆเลยนะคะ ไม่ใช่เพราะศัตรูเก่งกว่าแต่เพราะทีมตัวเองไม่มีวินัย
ถูกต้องครับ มันเป็นบทเรียนราคาแพงมากที่แสดงให้เห็นว่าศัตรูที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่คนที่อยู่ตรงข้ามเรา แต่คือความไม่เป็นหนึ่งเดียวกันในทีมของเราเอง
โอเคค่ะ หลังจากความล้มเหลวของเปาตง ในที่สุดคนที่ได้รับมอบหมายจริงๆ อย่างซุนเกียนก็ได้ออกโรงสักที แล้วเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังใช่ไหมคะ
ไม่ผิดหวังเลยครับ สมฉายาพยัคฆ์กังตัง เขานำทัพเข้าสู้รบอย่างมีแบบแผน แล้วก็สามารถเอาชนะทัพของตั๋งโต๊ะในศึกแรก ๆ ได้จริง ๆ
ขวัญกำลังใจน่าจะกลับมาดีขึ้น
กลับมาดีขึ้นเยอะเลยครับ แต่สงครามที่ยืดเยื้อ กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมครับ ปัญหาเรื่องเสบียงก็คงจะเริ่มขึ้น
ใช่ค่ะ เมื่อการรบติดพันเสบียงอาหารก็เริ่มร่อยหรอ ซุนเกียนที่กำลังได้เปรียบในแนวหน้า เลยต้องส่งคนกลับไปที่ค่ายใหญ่เพื่อขอเสบียงเพิ่มเติมจากอ้วนสุด คนที่กลุ่มเส้นเลือดใหญ่ของกองทัพอยู่
ถึงจุดนี้มันควรจะเป็นเรื่องง่าย ๆ เลยนี่คะ ทัพหน้ากำลังจะรบชนะ ก็แค่ส่งเสบียงไปสนับสนุน ทุกอย่างก็น่าจะจบด้วยดี อะไรที่มันจะผิดพลาดได้อีก
คิดว่าควรจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ แต่นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำลายทุกอย่างลงอย่างสิ้นเชิงเลย เป็นช่วงเวลาที่อุดมการณ์ของพันธมิตรล่มสลายโดยสมบูรณ์
เกิดอะไรขึ้นคะ
เมื่อคนของซุนเกียนไปถึงค่ายของอ้วนสุด เขาแจ้งข่าวดีว่า ท่านซุนเกียนกำลังจะตีด่านแตกแล้ว ขอท่านโปรดส่งเสบียงไปสนับสนุนโดยด่วน
แล้วอ้วนสุดว่ายังไงคะ แถมที่จะดีใจแล้วรีบจัดเสบียง อ้วนสุดกลับนิ่งไป แล้วหันไปปรึกษากับที่ปรึกษาคนสนิท ซึ่งที่ปรึกษาคนนั้นได้พูดประโยคที่เปลี่ยนทิศทางของประวัติศาสตร์ออกมาเลยครับ เขาพูดว่า
ว่า
ถ้าซุนเกียนตีด่านแตก แล้วบุกเข้าเมืองหลวงไปฆ่าตั๋งโต๊ะได้สำเร็จ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการหนีเสือปัดจระเข้หรือในต้นฉบับคือ เสมือนหนีป่าเข้าแทนที่เสือ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ หมายความว่ายังไง เขากลัวว่าซุนเกียนจะกลายเป็นภัยคุกคามใหม่เหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ในสายตาของอ้วนสุด ชัยชนะของซุนเกียนไม่ใช่ชัยชนะของส่วนรวม แต่เป็นชัยชนะของซุนเกียนคนเดียว เขามองข้ามช็อตไปแล้วว่า ถ้าซุนเกียนสร้างผลงานชิ้นนี้ได้สำเร็จ บารมีของซุนเกียนจะโด่งดังเหนือใคร
แล้วก็จะกลายเป็นภัยคุกคามต่ออำนาจของตระกูลอ้วนของเขา
ใช่ครับ ซึ่งน่ากลัวไม่ต่างจากตั๋งโต๊ะเลย
เหลือเชื่อ นี่คือเขากลัวเพื่อนร่วมทีมตัวเองจะเก่งเกินหน้าเกินตามากกว่ากลัวศัตรูที่อยู่ตรงหน้าอีกเหรอคะ
มันคือตรรกะของการเมืองภายในที่น่ากลัวที่สุดครับ คือการมองว่าผลประโยชน์ระยะยาวของตัวเองสำคัญกว่าชัยชนะระยะสั้นของทีม โดยความคิดแบบนี้อ้วนสุดจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่เลวร้ายที่สุด เขาไม่ยอมส่งเสบียงให้ทัพของซุนเกียน
อะไรนะคะ เขาตัดเสบียงทับหน้าของตัวเองดื้อๆเลยเหรอ นี่มันคือการก่อวินาศกรรมชัด
มันคือการแทงข้างหลังกันเองแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยครับ เขาเลือกที่จะปล่อยให้เพื่อนร่วมรบในอุดมการณ์เดียวกันต้องอดอยาก ปล่อยให้กองทัพที่กำลังจะชนะต้องพังทลายลงไปเอง
ๆ แล้วผลกระทบมันเกิดขึ้นทันทีเลยไหมคะ
ทันทีและรุนแรงมากครับ พอทัพของซุนเกียนขาดเสบียง ทหารที่เคยฮึกเหิมก็เริ่มหมดแรง หิวโหย ไร้ระเบียบวินัย ขวัญกำลังใจที่เคยมีก็หายวับไปกับตา
แล้วข่าวแบบนี้
มันไม่มีทางรอดพ้นสายตาของสายลับฝั่งศัตรูไปได้หรอกครับ
ฮัวหยงรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอคะ
รู้หมดเลยครับ และเขามองเกมขาดทันทีว่านี่คือโอกาสทอง เขารู้เลยว่ากองทัพพันธมิตรกำลังทำลายกันเองจากภายใน ถึงกับพูดออกมาเลยว่า ไม่ผิดจากที่ข้าคิด อ้วนสุดมันกลัวซุนเกียงได้หน้า เลยไม่ส่งเสบียงให้ แบบนี้ก็เข้าทางเราพอดี
เขารู้ทันทีว่านี่คือจังหวะที่ต้องเผด็จศึก
ใช่ครับ เขาวางแผนที่จะฉวยโอกาสตอนกลางคืน แอบไปตีไอ้พวกทหารไส้กิ่วให้มันไส้ขาดไปเลย
เป็นช่วงเวลาที่อ่อนแอที่สุด
อ่อนแอและเปราะบางที่สุด ทั้งจากความหิวและความสิ้นหวัง และเรื่องราวที่เราเจาะลึกกันในวันนี้ ก็มาจบลงตรงนี้ครับ ทิ้งไว้ให้เห็นภาพของกองทัพที่ยิ่งใหญ่ ที่กำลังจะล่มสลาย ในสภาพที่อ่อนแอที่สุด ไม่ใช่เพราะศัตรูแข็งแกร่งเกินไป แต่เป็นเพราะการหักหลังจากคนที่ควรจะไว้ใจที่สุด
พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับภาพจำลองของความล้มเหลวในการทำงานเป็นทีมที่ชัดเจนมากเลยนะคะ การรวมตัวด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ถูกกัดกร่อนจากข้างในด้วยความกลัว ความอิจฉา
และการให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ส่วนตัว เหนือเป้าหมายขององค์กร ใช่ครับ เรื่องนี้มันสอนบทเรียนสำคัญว่า ต่อให้คุณมีกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในโลก มีทีมงานที่เก่งกาจที่สุด แต่ถ้าขาดความไว้ใจ และเป้าหมายร่วมกันอย่างแท้จริง ทุกอย่างก็ไร้ความหมาย
ทันทีที่การเมืองภายในเข้ามามีบทบาท ความพ่ายแพ้ก็มาเยือนแล้ว
โดยที่เรายังไม่ทันได้สู้กับศัตรูภายนอกเลยด้วยซ้ำ สุดท้ายแล้วศัตรูที่น่ากลัวที่สุด อาจไม่ใช่คู่แข่งที่อยู่ฝั่งตรงข้าม แต่คือคนที่ยืนอยู่ข้างๆเรานี่เอง
มันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาเลยนะคะว่า รูปแบบพฤติกรรมแบบนี้ มันยังเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนในสังคมปัจจุบัน ไม่ว่าจะในบริษัทที่เราทำงานอยู่ ในเวทีการเมือง หรือแม้แต่ในโปรเจกต์เล็ก ๆ ที่เราทำกับเพื่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องของอำนาจ ผลประโยชน์ หรือเครดิตเข้ามาเกี่ยวข้อง ความสามัคคีที่เคยมีมันจะยังคงอยู่ได้จริงหรือ
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากครับ เพราะมันคือแก่นแท้ของความสัมพันธ์และการทำงานร่วมกันของมนุษย์ ที่ยังคงเป็นจริงไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ร้อยกี่พันปีก็ตาม
เราอยากฟังมุมมองของทุกคนเกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกันนะคะ สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ในช่องคอมเมนต์ และถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และแบ่งปันเรื่องราวนี้ให้กับคนที่คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ